ค่ะขณะนี้นะคะเราก็อยู่ที่บริเวณตำบลฟ้าหยาดนะคะอำเภอมหาชนะชัยค่ะจังหวัดยโสธรค่ะตามที่มีกระแสนะคะและก็ข่าวนะคะตามสื่อโซเชียลต่างๆนะคะที่เป็นกระแสดังในช่วงนี้กรณีที่มีการก่อสร้างถนนนะคะกลางทุ่งนาณตำบลฟ้าหยาดแห่งนี้นั้นนะคะในวันนี้ค่ะนายวิทยวัฒน์วันธนียกุลนะคะผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่างนะคะก็ได้ลงพื้นที่นะคะสำรวจและชี้แจงข้อเท็จจริงค่ะในการก่อสร้างถนนแห่งนี้ซึ่งท่านผคบ.ชีล่างและเซบายล่างนะคะก็ได้กล่าวว่าถนนดังกล่าวนี้นะคะเป็นคันคลองส่งน้ำนะคะสายแยกซอยหรือบริเวณที่เรียกว่าคลองส่งน้ำสาย MC 2L 7L นะคะของสถานีสูบน้ำ P5 นะคะส่วนที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่างกันเลยค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าที่เป็นประเด็นตอนนี้คือไม่ใช่ถนนนะครับไม่ใช่ถนนที่จะให้ชาวบ้านสัญจรไปตามปกติเหมือนกับ หน่วยงานหลักเช่นทางหลวงชนบทนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยคือเราเนี่ย เส้นที่เป็นประเด็นก็คือเป็นคลองส่งน้ำของเรานะครับเป็นคลองส่งน้ำสายแยกซอยก็คือแยกจากคลองซอยแล้วก็แยกมาจาก คลองสายหลักของเรานะครับแล้วก็ไอตัวคลองซอยเนี่ยจะเป็นคลองตัวสุดท้ายที่ส่งน้ำให้กับพื้นที่เกษตรกรที่อยู่ห่างไกลนะครับ เดิมทีเนี่ยคลองส่งน้ำของเราเนี่ยจะมีคันคลองซึ่งคันคลองของเราเป็นคันดินแล้วก็ เป็นถนนลูกรังนะครับเพื่อให้ราษฎรเนี่ยได้ใช้ในการสัญจร ขนถ่ายสินค้าด้านเกษตรกรด้านเกษตรกรรมนะครับ เพื่อไปนำไปสู่ตลาดและการชุมชนนะครับ สำหรับประเด็นตัวการ ลาดยางตัวนี้นะครับมีมาตั้งแต่ปี 2561 นะครับ จากนโยบายของทางรัฐบาลนะครับที่ว่าให้มีนโยบายในการใช้ยางพาราในการ มาใช้ในตัวถนนเป็นต้นว่าตัวถนนพาราซอยพาราแอสฟัลติกนะครับ กรมชลประทานเองก็ได้ สนองนโยบายของรัฐบาลนะครับได้มีการปรับปรุง ถนนคันคลองเนี่ยจากเดิมเป็นถนนลูกรังนะครับมาเป็นพาราซอยบ้างเป็นพาราแอสฟัลติกบ้างซึ่งดำเนินการอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับและโครงการชลประทานส่งน้ำเรื่องสาชีล่างเองเนี่ยก็ได้ดำเนินการสนองนโยบายมาตั้งแต่ปี 2561 นะครับสำหรับคลองเส้นนี้เป็นคลองสายซอยสายแยกซอยนะครับ ของสถานีสูบน้ำ P5 นะครับ มี การดำเนินการตั้งแต่ปี 2564 ก็คือปีที่แล้วนะครับแล้วก็ มีตัวนี้เส้นนี้มีความยาวอยู่ที่ประมาณ 1,800 เมตรนะครับแล้วก็มีงบประมาณในการดำเนินการ 8,400,000 บาทนะครับ ในคลองส่งน้ำของเราเนี่ย ตัวนี้จะเป็นคลองส่งน้ำซึ่งไปตัดผ่านกับถนนสายชุมชนนะครับแล้วก็ถนนสายหลักของ ทางหลวงชนบทสาย 4010 จาก อำเภอมหาชนะชัยนะครับไปที่อำเภอ ค้อวังนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเราก็ได้ดำเนินการ ติดตั้ง ไฟส่องสว่างหนึ่งจุดแยกของจุดตัดของทางหลวงชนบทนะครับ ตามมาตรฐานของเขานะครับก็คือให้มีไฟส่องสว่างห่างจากจุดแยกเนี่ยประมาณ150 เมตรนะครับแล้วก็ดำเนินการตามมาตรฐานครับเพื่อลดอุบัติเหตุ
ครับแล้วในส่วนของไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ชาวบ้านบอกว่ามีผลกระทบต่อการออกของรวงข้าวไอ้ส่วนนี้เรามี วิธีการแก้ไขยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับตัวโซลาร์เซลล์เองเนี่ยถ้าเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือจุดประสงค์ของเราคือต้องการลดอุบัติเหตุนะครับแต่ถ้าหากว่าทางชาวบ้านเจ้าของพื้นที่มีความกังวลนะครับว่าจะมีผลกับการออกผลผลิตของ เกษตรก็คือนาข้าวนะครับเราก็จะเดี๋ยวเราจะดำเนินการ รื้อถอนในส่วนที่ไม่จำเป็นนะครับ
ครับ
แล้วจะไปติดตั้งในบริเวณหัวงานของเรานะครับเราจะติดตั้งในบริเวณเฉพาะจุดตรงจุดเชื่อมจุดแยกนะครับเพื่อ ให้เกิดความส่องสว่างนะครับให้เกิดไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
แล้วไอ้โครงการที่ก่อสร้างในลักษณะแบบนี้ มีด้วยกันทั้งหมดกี่สายครับที่สร้างมา
เราดำเนินการมาตั้งแต่ปี 61 สถานีสูบน้ำของเรา 8 สถานีเราดำเนินการทุกสถานีแล้วนะครับ
ครับครับ
มาตั้งแต่ปี 2561 นะครับสำหรับสถานีสูบน้ำ P5 ตัวนี้นะครับ P5 ที่อยู่อำเภอมหาชนะชัยเนี่ยเรามีแผนดำเนินการอยู่ 8 สายเราดำเนินการไปแล้ว4
ครับ
สายและปี 2565 คือปีนี้เราดำเนินการมีแผนดำเนินการอยู่ 1 สายแล้วก็ปี 66 เรามีแผนดำเนินการอีก 3 สายครับผมในสถานีแต่ละสถานีเองเนี่ยเราจะมีกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับแล้วก็เป็นกลุ่ม JMC ซึ่งเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในคลองส่งน้ำของเรานะครับ ก่อนฤดูฝนและก็หลังฤดูฝนเนี่ยเราจะมีการประชุมกัน ทุกปี 2 ครั้งก่อนจะมีการก่อนและหลังฤดูฝนนะครับ เราจะมีการชี้แจงแล้วก็แจ้งแผนงานบริหารจัดการน้ำว่าเราจะดำเนินการจัดรอบเวรส่งน้ำอย่างไรเราจะมีแผนบำรุงรักษาอย่างไรซ่อมแซมอย่างไรและก็ปรับปรุงในตัวระบบส่งน้ำของเราอย่างไร
เนี่ย
เช่นกันครับไอตัวงานปรับปรุงถนนของเราเนี่ย เราก็จะ มีการแจ้งให้กับชาวบ้านกลุ่มผู้ใช้น้ำกลุ่ม JMC เพื่อที่จะไปประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านที่ได้ใช้ประโยชน์จากคลองของเราให้รับทราบกันทุกๆครั้งทุกๆปีครับผม
คิดว่าหลังจากโครงการนี้แล้วเสร็จทั้งหมดชาวบ้านที่จะได้ประโยชน์ทั้งหมดกี่หมู่บ้านครับ
เส้นคลองเส้นนี้นะครับถ้าหากว่าทั้งหมดจะใช้ประโยชน์เนี่ยประมาณ3หมู่บ้านนะครับซึ่งจะเชื่อมต่อกับ
ครับ
เส้นถนน 4010 จากมหาชนะชัยไปที่อำเภอ ค้อวังนะครับแล้วก็เส้นตรงนี้ เส้นคลองตรงนี้มันจะอยู่ห่างจาก โรงพยาบาลประมาณ2กิโลกว่านะครับแล้วก็ จะเป็นทางเชื่อมทาง ลัดนะครับให้กับชาวบ้านใช้ขนส่งสินค้านะครับได้รวดเร็วสะดวกยิ่งขึ้นครับผม
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึง เรื่องส่วนได้ส่วนเสียกับสื่อเส้นนี้บ้าง
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับชาวบ้านนะครับกับราษฎรที่ ใส่ใจเป็นห่วงในเรื่องของ โครงการของทางชลประทานนะครับสำหรับกรมชลประทานเนี่ยเราบริการเรื่องการ ส่งน้ำนะครับเรื่องน้ำเป็นหลักนะครับเราก็ยังมี งานต่างๆเช่นการ ป้องกันอุทกภัยการป้องกันเรื่องแก้ไขน้ำท่วมนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือการกระจายน้ำแล้วก็ส่งน้ำให้กับพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสแล้วก็รายได้ให้กับชาวบ้านนะครับแล้วก็ หากมีโครงการอะไรนะครับที่จะให้ทาง ชลประทานนะครับได้ดำเนินการ ก็ยินดีครับก็ได้ขออนุญาตให้นำเรื่องเข้ามาแจ้งตามโครงการต่างๆที่ตั้งอยู่ทั่วประเทศของเราเรายินดีที่จะบริการประชาชนจนถึงที่สุดครับผม
ค่ะนั่นก็เป็นเสียงสัมภาษณ์จากท่านผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่างนะคะที่ได้ชี้แจงนะคะข้อเท็จจริงในการก่อสร้างถนน ที่เป็นกระแสอยู่ขณะนี้นะคะนั่นก็คือถนนคันคลองส่งน้ำนั่นเองค่ะซึ่งก็มีจุดประสงค์ที่ชัดเจนนะคะเพื่อที่จะปรับปรุงพัฒนาถนนนะคะเพื่อให้เกิดการสัญจรที่สะดวกยิ่งขึ้นนะคะเพื่อให้ชาวบ้านและเกษตรกรนะคะใช้เป็นทางสัญจรเป็นทางเชื่อมเข้าสู่ชุมชนและก็ใกล้ตัวเมืองมากที่สุดนะคะเพื่อง่ายต่อการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นี้นะคะซึ่งจะเกิดประโยชน์สูงที่สุดเลยนะคะกับทั้ง3หมู่บ้านของตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรแห่งนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ดีนะครับที่ชลประทานเขามาดำเนินการ ตามที่ท่านผู้ใหญ่ได้พูดไปนะครับ ผมขออย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นไปได้นะ ให้มีจุดป้ายว่าทางตันนะครับ เวลาพี่น้องเดินทางไปที่เขามันรู้จักว่าทางนี้มันเชื่อมหมู่บ้านได้ ซึ่งทางชลประทานเขาก็ชี้แจงแล้วก็ถูกต้องตามกระบวนการที่ว่าทางเป็นทางซอยคลองส่งน้ำซอยนะครับ การทำ ถนนลาดยางขึ้นมาชาวบ้านก็ได้ประโยชน์เยอะนะครับได้ประโยชน์เยอะการสัญจรไปมาการขนถ่าย ผลผลิตทางการเกษตรถือว่าดีนะครับดี อีกส่วนหนึ่งก็เพิ่มเติมเกี่ยวกับ ป้ายส่วนหนึ่งนะครับ ป้ายต้องมีว่าป้ายบอกว่าทางตัน ทางไม่ได้เชื่อมอย่างหัวหน้าชลประทานเขาพูดก็ถูกต้องนะครับ เห็นดีด้วย ส่วนเรื่องไฟที่ท่านว่ามันจะกระทบ ผมก็ว่าตามที่หัวหน้าเขาพูดก็ถูกต้อง ถ้ามันมีกระทบจริงๆเขา จะย้ายไปที่ใหม่นะครับ ก็ต้องใช้คำว่าขอขอบคุณนะครับที่มาสร้างให้พี่น้องความเจริญส่วนเรื่องระบบน้ำ